นิพพานธรรมใหญ่มีองค์ประกอบของธรรมทั้งหลายอยู่ภายใน ธรรมที่เป็นบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำงานอยู่ตลอดเวลา ทำงานดึงดูดบอกเกิด โดยการพัฒนาธรรม ทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดบอกเกิดเข้าศูนย์กลาง หน่วยย่อย เล็กสุดของตนเอง เพื่อบอกเกิดหรือสร้างขึ้นใหม่ เป็นธรรมใหม่ๆของตนเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของธรรมของตนเอง ทำงานอย่างต่อเนื่อง ทุกอนุเวลา เพื่อการดำรงอยู่ อย่าง ยั่งยืนมั่นคงถาวรมีตัวตนเที่ยงแท้ ไม่เสื่อมสลาย ของธรรม นั้นๆโดยมีเป้าหมายให้ดำรงอยู่อย่าง มั่นคงยั่งยืนถาวร เป็นสุขเจริญสำเร็จ ในการเป็นที่สุดแห่งธรรมของตนเอง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ จึงมีการเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอด เพื่อการเข้าสู่ยุติธรรม เข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรงอยู่ ทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างโครงสร้างทั้งหมดในนิพพานธรรมบุญ ในทุกส่วน เพื่อการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อฐานบุญทั้งหมด จึงมีหน้าที่ เพื่อการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทุกท่อฐานบุญจึงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รู้หน้าที่ของตนเอง รู้การเกิดขึ้นของตนเอง รู้การทำงานทุกขั้นตอนของตนเอง รู้ เป้าหมายของการทำงานเพื่อการเกิดขึ้นของที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ธรรมที่เป็นบาป ที่มาจากศูนย์กลาง นิพพานของบาป คือนิพพานของกิเลส นิพพานของ อัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกิเลสธรรมที่เป็นอัพยากตาธรรมา ที่เข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเข้าถึง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเปลี่ยน ให้ไปเป็นธรรมของเขา เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของเขา ธรรมทั้งหลายที่เป็นบาปเมื่อเข้ามาในนิพพาน ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่รับรู้กันในความหมายของโลภโกรธหลง เข้ามาตามท่อทานบุญทั้งหลาย โดย เปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เคยมีอยู่เดิมในท่อทานบุญนั้นๆ ให้เป็น ธรรมที่เป็นบาป และเข้าไป อยู่แทน ตำแหน่งที่เคยเป็นตำแหน่งที่อยู่ เดิมของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลในท่อทานบุญนั้นๆ การเข้าไปอยู่ ของ ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง แทรกซึมอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย เป็นโครงสร้างกทมขอ โดยใช้โครงสร้างเดิม ที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้สร้างท่อทานบุญทั้งหลาย ให้เชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ประคับประคอง ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกันมาตลอด สร้างทุกท่อทานบุญอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทุกท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกัน ประคับประคองกันหล่อเลี้ยง ซึ่งกันและกัน เป็นกัลยาณมิตร ซึ่งกันและกัน ธรรมที่เป็นบาป ได้เข้ามาในโครงสร้างนี้ ทำเป็นโครงสร้างของตนเอง โดยเปลี่ยนธรรมที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปเป็นธรรมของเขา เป็นโลภโกรธหลง ทำให้แต่ละท่อทานบุญ ถูกธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงเปลี่ยน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไปเป็นธรรมของเขาไปเป็นโลภโกรธหลง ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ถูกเปลี่ยนไปเป็น ธรรมโลภโกรธหลง เป็นไม่รัก เป็นไม่เอื้ออาทรไม่ เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ทำให้แต่ละท่อทานบุญเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำลายตัวเองทำลายซึ่งกันและกัน ท่อทานบุญ ที่ ถูก โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นรูปแบบของการ หลอกลวงบิดเบือน ข่มขู่บังคับสั่งการ ปิดบัง ไม่ให้รับรู้ถึง BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ไม่ให้รับรู้ถึง รัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม ให้รับรู้ถึงไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่า ชีวิต จะต้อง ดำเนินอยู่ด้วย ไม่รัก ไม่เอื้ออาทร ไม่เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมซึ่งกันและกันชีวิตจะดำรงอยู่ได้ เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋น จากธรรมโลภโกรธหลง ท่อทานบุญทั้งหลาย จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นรัก เมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็น บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ในนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีอยู่จำนวนมาก มีปริมาณที่มากกว่า มีอานุภาพที่มากกว่า ธรรม ที่เป็นโลภโกรธหลง ที่เข้ามาแทรกซึม ในนิพพานทำบุญในโครงสร้างของกทมขอ รูปแบบของโลภโกรธหลง คือรูปแบบของการหลอกลวงต้มตุ๋น โดยการปิดบังซ่อนเร้นยุแย่ ข่มขู่ ทำให้ท่อฐานบุญบางส่วน หลงเชื่อ รับเอา ไม่รัก ไม่เอื้ออาทรไม่ เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ไป ไว้ที่ท่อฐานบุญของตนเอง จึงเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนท่อฐานบุญอื่นๆไม่ประคับประคองกัน เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวร อาฆาตจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ด้วยการปฏิบัติ ไม่รักไม่เอื้ออาทรไม่เมตตาไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ไม่อโหสิกรรมกับตัวเอง ท่อทานบุญทั้งหลายจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งมีจำนวน มีปริมาณมีอานุภาพที่มากกว่า ที่สร้างนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศอยู่ตลอดเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน รวมอยู่เป็นทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นทะเลมหาสมุทรรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ทุกท่อทานบุญ รับ เชื่อมต่อกับ อู่ทะเล มหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้อย่างเป็นปกติ ทอดทานบุญทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล นึกถึง จดจ่อรับรู้ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่อยู่ณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นตำแหน่ง ของการเกิดขึ้นของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่ใหม่ๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใหม่ๆมีอานุภาพเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมเป็นทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็นกระแส BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไปตามท่อทานบุญทั้งหลายเดินทางไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ เดินทาง มาถึงจักรวาลมนุษย์ด้วยเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ เปลี่ยน ธรรม ที่เป็นโลภโกรธหลง เปลี่ยนธรรมที่เป็นไม่รักไม่เอื้ออาทร ไม่เมตตา ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ให้เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นธรรม ที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่อทานบุญ จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้การทำงานของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ทำงานหยุดเป็นตัวสำเร็จณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ทุกท่อทานบุญเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ถึงการทำงานของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รู้ถึงการทำงานของทุกส่วน ของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อการเกิดขึ้นของยุติธรรม ของที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด การเกิดขึ้นของยุคชาวศิไลที่สมบูรณ์ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อการดำรงอยู่อย่างยั่งยืนมั่นคงถาวรเที่ยงแท้มีตัวตนไม่เสื่อมสลายตลอดไปของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เป็นสุขเจริญสำเร็จของชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบคลุมไปทั้งนิพพานธรรมใหญ่ครอบคลุมไปทั้งนิพพานที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ยิ่งขึ้นไป